แม่คะนิ้งพาแฟนทั้งสองคนมาอยู่ด้วยค่ะ
นิ้งแม่บอกแกแล้วใช่ไหมว่าแม่ไม่อยากให้แกเป็นเด็กแบบนี้
แล้วแม่จะทำไมอะคะนิ้งมีแฟนหลายคนแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแม่อะ
แม่ไม่ทำไมหรอกนะแต่ที่แม่ทำแบบเนี้ยเพราะแม่อยากให้ร่างกายของแกบริสุทธิ์เพราะมันยังไม่ถึงวันที่แกจะมีผัวเข้าใจไหม
แล้วจะยังไงล่ะครับผมตกใจนะที่พวกคุณสองคนแม่ลูกคอยสลับร่างกันอย่างเงี้ย
ใช่ แม่คือร่างให้ลูกแม่สิครับผมจะได้เลิกขยะแขยงร่างแก่ๆเหี่ยวของคุณแม่ทันทีอ่ะ
ยิ่งแกเผยท่าแท้ออกมาแบบนี้ก็ดีฉันไม่มีทางปล่อยลูกสาวฉันไปกับพวกแกแน่ๆ นี่แกกล้าตบแม่เหรอนิ้ง
มีแม่แบบเนี้ยฉันไม่มีซะดีกว่า เอาร่างหนูคืนมาเอาร่างหนูคืนมา
แม่ไม่ยอม แล้วแม่ก็จะทำทุกวิถีทางให้แกเลิกกับพวกมันให้ได้
ไม่ยอมใช่ไหมถ้าไม่ยอมแม่ก็ไม่สมควรจะอยู่ที่นี่ แฟนเน็ตจับมันไป
ปล่อยแม่นะบอกให้ปล่อยจะจับแม่ไปไหนบอกให้ปล่อยไง เด็กบ้า ปล่อยแม่นะ
จับมันลงไป
ได้ค่ะที่รัก ไอ้เน็ตมึงช่วยกูหน่อยดิ
นิ้งแกปล่อยแม่เดี๋ยวนี้นะไอ้พวกนี้มันหวังจะทำร้ายแกแกต้องเชื่อแม่สินิ้ง
หนูไม่ฟัง
แล้วเราจะยังไงต่อดีคะที่รัก
เดี๋ยวเขาก็จะสลับร่างกับแม่แล้วก็หนีตามพวกเธอไปดีไหม
นิ้ง แกคิดดีแล้วใช่ไหมที่จะทำแบบนี้แม่เป็นห่วงแกมากนะ
แม่เป็นห่วงหนูเหรอแม่เคยบอกเหตุผลไหมที่แม่สลับร่างกับหนูอะเพื่ออะไร
ก็เพราะว่าฉันเห็นมัน
นี่รีบจัดการเลยเราจะได้ไปอยู่ด้วยกันไง
จริงแฟรงก์กับเนทรักนิ้งนะแม่ของนิ้งเห็นแก่ตัวไม่อยากให้นิ้งมีความสุขหรอก ในที่สุดเราก็ทำได้ว่ะเพื่อนกูเบื่อไอ้แก่นี่เต็มทนแล้วอ่ะ
มึงก็ตามแผนของเราดีวะเพื่อน
นี่ฉันได้ร่างคืนแล้วเหรอเนี่ย ขอโทษนะคะแม่หนูเบื่อที่อยู่กับแม่เต็มทนแล้ว
นิ้งกลับร่างเดิมแล้วเหรอค่อยหน้ากอดหน่อย
ไปบ้านแฟรงค์เลยดีไหมหนีไปด้วยกัน
ไปดิรีบไปกันเลย เดี๋ยวแม่มันตื่น
ไป
นั่นบ้านแฟรงค์เหรอไหนบอกว่ารวยไหนบอกว่าอยู่หรูไง
แบบนี้มึงอยู่ไม่ได้เหรอไอ้ลูกคุณหนู
ใช่ มึงคิดว่าพวกกูจะเลี้ยงเหรอ ฮะ
พวกแกหลอกฉันเหรอ
มึงหนีพวกกูไม่พ้นหรอก ไม่มีทางหรอก
มามะ มาเปิดบริสุทธิ์กันดีกว่า ใครก่อนดีวะ
มึงก่อนเลย
ไอ้พวกชั่ว ฉันอุตส่าห์รักพวกแก ยอมทะเลาะกับแม่เพื่อที่จะได้ไปอยู่กับพวกแกอะ
นี่หยุดนะลูกหยุดนะลูกหยุด ไม่เป็นไรนะลูกแม่อยู่ตรงนี้แล้ว
มันหลอกหนูแม่หนูจะฆ่ามันหนูจะฆ่ามันหนูจะฆ่ามัน
นิ่งใจเย็นๆลูกลูกทำเขาลูกก็ต้องติดคุกนะลูก หนูจะไม่มีอนาคตนะลูก เรากลับบ้านกันนะลูก เรื่องเนี้ย เดี๋ยวปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการ นิ้ง แม่รักและเป็นห่วงลูกมากนะไปลูกไป ไปลูก